พาริสเข้า วงการนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
โอ้โหเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
อืม
เอาจริงๆคือเราอะเริ่มจากที่เราเริ่มไป cast งานหลายๆที่เนาะตอนนั้นมันประมาณช่วงม6ม5ม6อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไป cast งานหลายๆที่แล้วก็ หลังจากนั้นเราอะก็ได้เข้าไปเรียกว่าอะไรอะไปเป็นเด็กฝึกของที่ที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้น พอเราได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกปุ๊บนาดาวก็เข้ามาเห็นเข้าก็เลยแบบก็เลยได้เข้ามาคุยกับนาดาวแล้วก็ได้เซ็นสัญญากับนาดาว มันแบบมันประมาณเกือบ3เกือบ4 ปีได้แล้วอะครับผมก็งานแรกที่ปล่อยจริงๆก็คือเลือดข้นคนจางเลย
ก็คือเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดของไอซ์เลยปะ
ใช่ใช่เรื่องนั้นเลยเลือดข้นคนจาง
เป็นไงบ้างคะกับการที่แจ้งเกิดในเรื่องนี้ทำให้แบบมีคนแบบติดตามเราเยอะมากขึ้นหรือเปล่า
มีเยอะมากขึ้นแล้วก็แบบ มันก็เป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยเผชิญกับมันเหมือนกันแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นความฝันของเราเหมือนกันที่เราก็มีมันตั้งนานแล้วว่าเราอยากแบบทำงานในวงการเราอยากเป็นศิลปินเราอยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนพอแบบพอมันมาถึงจริงๆอ่ะมันก็มีความแบบตกใจเหมือนกันนะแต่ว่าลึกๆมันก็คือดีใจอะครับที่เราทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วตอนนี้ผลงานของเรากับการที่เต้น cover กับเจเจเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับดีมากไหม
ดีมากดีมากก็ผมอาจจะคอยเข้าไปอ่านไอ้แท็กแฮชแท็กของเพลงอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะมีคนเข้ามาเต้น cover มีแบบมันด้วยความที่มันมี challenge ด้วยตอนเนี้ยทุกคนก็จะมาเต้นตามแล้วก็จะเข้าไปดูบางคนเขาเต้นไม่ได้เขาก็มาร้องเพลงอย่างเดียวหรือมาแบบโยกโยกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการที่เราได้เข้าไปดูแบบคนเขา
เออ
enjoy กับเพลงเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนนี้เราทำครบหรือยังนอกจากเล่นซีรีส์ร้องเพลงเราอยากเราทำอะไรครบอย่างในวงการบันเทิง
เหลือหนังของตัวเองใช่ใช่เรา
อืมพิธีกร
อยากเล่นหนังเออพิธีกรก็ยังใช่พิธีกรก็ยังไม่มีเลยใช่ใช่เดี๋ยวว่า
แต่ก็อยากทำอยู่ไหมคะ
อยากทำครับอยากทำถ้าเกิดถ้ามีโอกาสติดต่อมาได้เลยครับ
เออ เออแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราติดตามได้ติดตามบ้างเอ่ย
<laughs> ตอนนี้ก็ถ้าเกิดนอกจากเพลงดีดี Unexpected เนาะที่เพิ่งปล่อยไปก็กำลังจะมีซีรีส์ครับผมชื่อฉลาดเกมโกง The Series
อืม
ที่กำลังจะมาประมาณกลางปีประมาณเดือน 5 หรือเดือน 6 ตอนนี้มันยังแบบยังไม่ confirm แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามมากๆครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ